เว้ากับกองข้าวผมไปใส่เหรอ มาครับ มาครับพ่อแม่พี่น้องได้หยังกินกับข้าวแลงเนาะครับเนาะมื้อนี้ เว้ากับกองข้าวผมไปใส่เหรอ เออ บ่เป็นหยัง <laughs> ลืมเอากองข้าวมานำเลยบัดนี้ นะครับ มาซิมแซ่บๆนำกันครับผม นัวพอดีครับผม กุ้งคั่วเกลือสมุนไพรนะครับ กับน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆครับ ตุ้ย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  <coughs> โอ้ย เสียงผมก็บ่ค่อยคือเก่าเด้อครับเด้อ บ่สำบาย <laughs> เสียงแหบไปแล้ว พอดีแม่เรามาให้ของใช้ใหม่ก่อน <laughs> มาครับผม โอ้ย น้ำจิ้มรสเด็ดนะครับ เออ สุดยอด คั่วเกลือสมุนไพรครับผม หอม หอมใบมะกรูด โอ้ย โอ้ ฟงใส่ตา <coughs> จักหนาวจักร้อนเนาะครับเนาะ บ้านพี่น้องเป็นอากาศจั่งใดแหน่ครับผม ผมละเป็นบ่สำบายเดี๋ยวนี้ เป็นนำทางเดินหายใจ <laughs> จะอากาศช่วงไหนนะครับ หนังกุ้งกรอบกรอบครับผม เอาให้เบิด ปั้นข้าว ใส่ผักชีลงไปนำครับ <coughs> โอ้ เสียงกะได เสียงเสริงก็ไปเบิดละครับผม เป็นปั่นที่สวยนะครับผม ลุยๆครับ ต่อออกเบิดนะครับผม ยังไม่กินหลาย โอ้ย ฮ้องท้องก็ฮ้องบ่ท้องมาแล้ว หนวดออกจักหน่อยครับผม จ้ำเบิดเลย โดดน้ำจิ้มดีนะครับ โอ้โห ตัวนี้หัวแบบใหญ่ครับ เนื้อแบบหลาย ที่จริงก็มุมเบิดโตได้เด้อครับเด้อ ผู้ใดมักแบบมุมเบิดโต เอาเบิดเปลือกเลยครับผม จั่งกรอบ <laughs> ตัวนี้ตัวแบบใหญ่ครับผม โอ้โห ใหญ่ปกๆ กินเจ้ากุ้ง บ่ได้ปั้นเอาเขา